สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้ ก็จะมีเรื่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมอาจจะทำตรงนี้เป็นซีรีส์แยกอีกช่วงหนึ่งก็ได้ เพราะมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจค่อนข้างต่อเนื่องกันเหมือนกัน นะครับ เหมือนที่เห็นในสไลด์ข้างหลังเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเขาพูดถึงเรื่องMISP Project นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องตัวนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะครับถ้าเกิดสมมติเขาจะเห็นเขาจะเขียนว่าเป็นMISP Threat Sharing ใช่ไหมครับ จริงๆ ตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งของ เป็นการแชร์ไอตัว Threat Intelligence กัน นะครับ โปรเจกต์เนี้ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นโครงการส่วนหนึ่งนะครับ เริ่มต้นมาจากทางยุโรปนะครับ เป็นองค์กรที่ก็ดูแลเรื่อง Security ที่ยุโรปนะครับเขาก็มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ ไอ้เจ้าMISP เนี่ยนะครับมันมาจาก Malware Information Sharing Platform นะครับก็ อาจจะฟังดูเหมือนมันเน้นนะครับไปที่การแชร์ของภัยคุกคามที่เป็นพวก malware แต่จริงๆ ทุกวันนี้ถ้าเกิดเรามองดูนะครับมันก็หลักๆก็เป็น malware ทั้งนั้นแหละนะครับเพราะนั่นคือชื่อนี้ก็คงไม่เฉพาะทางไปเท่าไหร่นะเพราะจริงๆในเรื่องของ threat นี่มันมีหลายอย่างใช่ไหมครับเรื่องของภัยคุกคามเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ malware นะแต่นี่เป็นอันหนึ่งเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ ที่ผมชอบคือข้อที่หนึ่งคือมันติดตั้งไม่ยากนะครับ set up ขึ้นมาใช้งานนี่ได้ไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็มันสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของเราก็ได้นะครับ ที่เราจะเอาเข้าไปทำ นะในเรื่องของ Threat Intel ขึ้นมานะครับ เพจของเขาเนี่ยนะครับก็เหมือนอย่างที่โชว์นะครับในบาร์ข้างบนคงเห็นนะครับ mispproject.org นะครับก็คือเป็นเพจ นะครับของหน่วยงานตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เขาก็บอกเหมือนกันใช่ไหมว่าเป็นส่วนหนึ่งของ first mirst.org นะครับนี่ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องintelligent threat sharing อะไรอย่างนี้นะครับ ในบ้านเราก็เข้าใจว่าก็มีการดีลกับหน่วยงานอย่างพวก ThaiCERT อะไรอย่างนี้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าทีมฮะทีมก็ชื่อ CIRCL ใช่ไหม CIRCL อันนี้ก็เป็นทีมที่ผมชอบติดตามเรื่องราว คือในเรื่องของThreat Intel เนี่ยนะครับนอกจากเราจะตามจากฝั่งอเมริกาแล้วเนี่ยนะครับฝั่งยุโรปเนี่ยก็มีหลายอันน่าสนใจนะครับ มีข้อมูลดีๆ มีอะไรดีๆ มาแชร์ให้เราหลายอันเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ชอบตามข้อมูลฝั่งจากทางยุโรปเหมือนกัน นะครับเขาจะมีเอกสาร คือนอกจากทางฝั่งอเมริกานะมีพวก เรียกว่ายังไงดีresearch เยอะไปหมดแล้วนะครับ ฝั่งยุโรปเนี่ยก็มีหลายตัวที่น่าสนใจนะไอ้สไลด์เนี่ยก็คือเป็นสไลด์คล้ายๆเป็นสไลด์ทางการของเขาอะนะครับ ที่เขาเอามาแชร์อธิบายถึงโปรเจกต์นี้ นะครับ โหมันก็เราคงไม่ไปดูอะไรนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ไฮไลท์สองสามอย่างนะครับก็คือเขาก็บอกว่า จริงๆตัวนี้มันเกิดจากการ ในแง่ของ work group นะครับที่เขาทำกันในตอนปี 2012 นะครับเพราะนั้นคือเขาก็เลยนะถ้าเกิดเราดูในแต่ละคนนะฮะในแต่ละทีมจะเห็นเป็นทีมในยุโรปเนี่ยแหละมาช่วยๆกันทำ นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยตัว MISP เนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะของ community driven ก็คือมาเอา community มาช่วยกันก็คือเหมือนโปรเจกต์ที่เป็น open source ทั่วไปเนี่ยแหละนะครับ จะเห็นว่ามี เงินส่วนใหญ่นะครับCIRCL เนี่ยก็คือเป็น contribute นะฮะก็คือตรง funding ส่วนใหญ่ก็มาจากทางยุโรปนะครับก็ลองดู นะครับ ข้อมูลที่มาแชร์นี่มีหลายส่วนนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับอันนี้ไม่มีอะไรนะเป็นโครงสร้างเขานะฮะในเรื่องของ การพัฒนาการ develop ว่ามันมีอะไรบ้างอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับจะเห็นว่า เขาอธิบายนี่จะเป็นสไลด์นะครับ ตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับมันใช้ได้หลายอย่างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือมันเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถรับ Threat Feed เข้ามานะครับ มันรับ Threat Feed เข้ามาจากหลาย ๆ ที่นะครับเวลาพูดถึง Threat Intelligence เนี่ยนะครับเราอาจจะคุ้นเคยกับ solution หลายแบบนะครับแบบที่เป็นเหมือนกับ แจกฟรีก็มีนะครับคงเคยได้ยินไอตัว Open Source Threat Intel นะครับ OSINT นะครับไอตัวนั้นเนี่ยก็เป็นกลุ่มหรือโครงการหนึ่งเหมือนกันที่ก็พยายามแชร์ข้อมูลในเรื่องของ Threat Intel กันนะครับ ประเด็นของคำว่า Threat Intel เนี่ยนะครับประเด็นที่เข้าใจผิดสั้นๆ ง่ายๆ ไม่ใช่เข้าใจผิดหรอกเรียกว่าการนำไปใช้งานที่อาจจะไม่ถูกเท่าไหร่นะครับคือบางทีเนี่ยเวลาเราได้ยินคำว่า Threat Intelligence เนี่ยนะครับแน่นอน Threat Intelligence เนี่ยข้อมูลที่มันบอกเนี่ยก็คือมันก็จะเป็นตัวบอกที่ว่า ตอนนี้มีใคร นะครับที่เป็น Threat Actor นะครับเขากำลังโจมตีอยู่นะเขามีข้อมูลใช้เซิร์ฟเวอร์ไหน คือเป็นข้อมูลอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีเนี่ยนะครับแต่ว่ามันยังไม่ใช่ Threat Intelligence กับองค์กรเรานะครับการเอา Threat Intel มาใช้งานเนี่ยนะครับ การเราไม่สามารถรับข้อมูลดิบๆพวกนั้นคือถึงแม้ว่ามันจะมาจากทีมที่เจ๋งมากนะครับข้อมูลไม่เคยผิดเลยนะครับเขาส่งมาให้เราเนี่ยเราจะมาใช้เลยเนี่ยไม่ได้นะครับการเอา Threat Intel มาใช้เนี่ยเราต้องเอามาใช้เฉพาะอันที่มันเกี่ยวกับองค์กรเรานะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยมันคือข้อมูลพวกนี้เดี๋ยวนี้มันเยอะมากมันหลากหลายมากนะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะรับ Threat Intel ทั้งหมดเข้ามานะครับหรือถ้าเกิดถามว่าอ้าวแล้วอย่างนั้นเราจะเลือกได้ยังไงนะครับ การที่จะเลือก Threat Intel ที่เหมาะสม ข้อเสียก่อน ข้อที่1นะครับคือถ้าเกิดสมมุติว่าเรารับ Threat Intel มาใช้เลยเนี่ยสิ่งที่เราเจอกันส่วนใหญ่ก็คือว่า ข้อมูลมันมหาศาล มันเยอะมากนะครับลองนึกถึงภาพนี้แล้วกันครับเอาโมเดลง่ายๆเลยที่เราจะคุ้นเคยกัน นะครับก็คือการเอาไอ้ตัว blacklist ใช่ไหม IP blacklist มาใช้ IP ของพวก bad actor เนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของ Threat Intel ใช่ไหมครับ มันจะมีเยอะมากแล้วมันก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วบางทีเนี่ยไอ้พวก IP เนี่ยมันเข้าๆออกๆมันเปลี่ยนแปลงเสมอๆนะครับบางทีถ้าเกิดใครที่เอา IP blacklist พวกนี้มาใช้นะครับแล้วก็ยัดเข้า firewall เลยนะครับแล้วก็บอกว่าอะไรมาถึงเนี่ยให้บล็อกให้หมดนะถึงวันหนึ่งมันจะโตจนทั้ง firewall เนี่ยรับไม่ไหวนะครับหรือไม่ก็กลายว่าเราซื้อ firewall ขึ้นมานะครับแทนที่เราจะเอามาทำฟังก์ชันที่มันควรจะทำก็คือทำหน้าที่ในการกรองยอมให้อะไรสักอย่างผ่านได้ที่เรากำหนดกลับกลายเป็นว่าหน้าที่ของมันเนี่ยต้องมาคอยทำพวก blacklist อย่างนี้นะครับไอ้ตัวนั้นนะก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับการที่บางทีเรารับ blacklist เรารับ Threat Intel ทุกอย่างมาใช้โดยที่บางอันไม่เกี่ยวกับเราเลยเนี่ยนะครับมันก็เป็น overhead หรือบางทีมันก็ทำให้เกิดการด้อยประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ Threat Intel เนี่ย นะฮะก็คือจริงๆเนี่ยพอเราได้ข้อมูลเข้ามาเนี่ย เราต้องมาดูเองเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเราซื้อนะครับเราซื้อข้อมูลแพงๆนะครับผมไม่ได้บอกข้อมูลแพงๆเขาไม่ดีนะครับอย่างบางทีชื่อดังๆที่เราคุ้นเคยใช่ไหมก็มีอย่างพวก Record Future นะครับอันนี้เป็นสุดยอดละนะสุดยอดในงานของ Threat Feed นะครับที่ว่าเขาข้อมูลแต่ละอย่างที่เขามีมาเนี่ยเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมาเลือกเองเหมือนกันนะครับว่าอันไหนเนี่ยมันเกี่ยวกับเราหรือไม่เกี่ยวกับเรานะครับซึ่งบางทีเนี่ยนะครับไอ้แพลตฟอร์มที่consume พวกนี้นะที่รับพวกนี้เข้ามามันก็มีหลายอย่างใช่ไหมครับบางคนก็ feed เข้าไปหาตัว SIEM เลย นะครับจริงๆก่อนหน้านี้ผมก็เคยจะเอา Splunk มาเล่นละนะเพราะ Splunk เนี่ยจริงๆก็มี option ในการรับ feed ที่เป็น Threat Intel นะครับพอเรารับ feed ขึ้นมาปุ๊บเราก็เอามาทำการ correlate นะครับกับตัว event ที่เกิดขึ้นเอามาใช้งานได้ทันทีเลยนะครับกลายเป็น actionable เลยนะครับแต่ปัญหาก็คือว่ามันก็กลับมา loop เดิมที่ผมพูดเมื่อกี้จำได้ไหมฮะที่ว่า Threat Intel เนี่ยเราจะต้องมีการ คล้ายๆว่าคือเรา consume เข้ามาเนี่ยเราต้องดูว่ามันเกี่ยวกับเราหรือเปล่านะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะมหาศาลเลยนะครับไอ้ภาพตอนนั้นเนี่ย มันก็เลยบางคนเนี่ยนะครับเขาก็พยายามหาแพลตฟอร์มมากรองก่อน นะครับอย่างเช่นเจ้าตัวเนี้ยนะครับเจ้าตัวMISP เนี่ย MISP เนี่ยนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยนะครับเขาก็ สามารถช่วย กรองอะไรได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็integrate กับพวกแพลตฟอร์มอย่าง Splunk อย่างอะไรได้เหมือนกันนะครับก็คือแปลว่า Threat Intel เข้ามาเนี่ยนะจะมาหาเขาก่อนนะ Threat Feed เข้ามาเนี่ยมาหาแพลตฟอร์มตรงนี้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยค่อยส่ง Information ที่มันน่าจะเกี่ยวกับเราเนี่ยโยนไปให้ Splunk เอาไปทำ correlation โยนไปให้ Firewall นะครับหรือว่าตัว enforcement ต่างๆนะครับเพื่อทำการบล็อกหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับไอ้แพลตฟอร์มที่เป็นในตลาดนะครับบางคนอาจจะในไทยก็มีใช้อยู่นะครับชื่อว่า ThreatQ นะครับของบริษัท ThreatQuotient นะครับคงเคยเห็นนะถ้ามีโอกาสนะผมจะเอามาลองใส่ในช่วง demo ให้ดูนะครับจะได้เห็นว่าเวลาที่เป็น commercial แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับไอตัว ThreatQ นะพอดีเขาไม่ค่อยเอาลงใน YouTube เท่าไหร่นะครับก็เลย จริงๆเนี่ยก็ดูอยู่นะครับว่าจะหา demo มาทำให้ดูได้ยังไงแต่แพลตฟอร์มตรงนั้นก็น่าสนใจนะครับแต่แน่นอนนะครับ MISP เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่ฟรีนะครับแล้วเราก็เอามาใช้งานได้อยู่แล้ว ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง แล้วก็เราอาจจะลองใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับเพื่อให้เห็นไอเดียนะครับว่าตกลงไอ้แพลตฟอร์มที่เป็นThreat Information เนี่ยมันทำอะไรบ้างนะครับ จะเห็นว่าไอเดียอย่างหนึ่งที่เขาทำนะครับก็คือ พอสมมติเอา threat ตัวนี้ขึ้นมาแพลตฟอร์มอย่างสาเหตุอย่างหนึ่งที่เขาสร้างตัว MISP ขึ้นมาเนี่ยก็คือเพื่อให้มันสามารถแชร์นะครับcollaborate กับบริษัทหลาย ๆ อย่าง คือแต่ละบริษัทแต่ละที่สมมติอยู่ในกลุ่มธุรกิจเดียวกัน อย่างในบ้านเราใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยเขารวมตัวกันสร้างเป็น TB Search นะครับก็ต้องมีแพลตฟอร์มในการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับไอตัว MISP เนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ เวลาคุณรับ feed มา คุณมีการทำ ฟิลเตอร์หรือคุณ add event ของตัวเองเนี่ยคุณสามารถแชร์ไอ้ข้อมูลตรงนี้นะครับไปหากลุ่มที่เป็น peer คุณได้เหมือนกันนะครับแชร์ไอ้เจ้า Threat Intel ที่คุณเห็นเนี่ยนะครับไปหาในได้เหมือนกัน โดยไอเดียนะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับก็คือสมมุติเรามี Data เข้ามาใช่ไหมในแต่ละที่ที่ run MISP กันนะครับเวลาเขามีการเอา Event เข้ามา เขามีการ อาจจะเป็น enrich มัน หรือว่าเขามีการ add event อะไรต่างๆ ตรงส่วนนี้เขาสามารถกำหนดว่าจะแชร์อะไรระหว่างกันบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นคือ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าในไทยเนี่ยผมเคยได้ยินว่ามีแพลตฟอร์มพวกนี้เหมือนกัน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่เขาใช้เนี่ยคือเจ้าตัวนี้หรือเปล่านะครับ ผมว่ามันเป็นทางที่ดีนะ จริงๆ อย่างอีกหน่อยอนาคตที่เราหวังว่าจะเห็นนะครับ ก็คือสมมุติเรามีหน่วยงานกลางนะครับ อาจจะเป็นไทย CERT นะครับ แล้วก็แต่ละอันก็มีคลัสเตอร์กันนะครับ ก็น่าจะมีการ work กันในระดับนี้นะครับ มีการแชร์ข้อมูลระหว่างกันนะครับ มีการแชร์เจ้า Threat Intel ระหว่างกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียแล้วเห็นว่าเขาก็มีการ integrate หลายตัวนะครับ มีการ integrate นะสิ่งที่มีในตัวแพลตฟอร์มของพวกเนี้ยมันก็จะมีที่เรียกว่าเป็น Event นะครับ Event ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วก็มีพวกเราเรียกว่าเป็น Attribute นะอย่างเช่น Attribute ก็เป็นตัวที่อธิบายว่า Event นี้เป็นเรื่องเหตุการณ์ของ malware ของอะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็น CNC นี่คือ Attribute ต่างๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการ work นะครับกับ framework ตัว Attack Framework นะครับของ Mitre นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่ง เราจะเห็นว่าเนื่องจากว่าพอตัว MISP เนี่ยมันเป็น เรียกว่ายังไงดี มันเป็นเหมือนกับเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดนะครับ มันก็เลยสามารถแชร์นะฮะกับหลาย ๆ ส่วนได้นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีการแชร์มีอะไรเยอะไปหมดเลยนะครับ integrate กับแพลตฟอร์มหลาย ๆ ตัว นะครับ แล้วนี่ในแง่ของ Threat Intel เองเนี่ยนะครับตัวพอสมมุติเรา install ปุ๊บเนี่ยนะครับตัว MISP เนี่ยเขาก็จะมี Threat Intel ที่ Threat Feed ที่ add เข้ามาให้ระดับหนึ่งละ แล้วเราก็ยังสามารถ add Add หรือสร้างนะครับมันจะมี 2-3 ส่วนนะครับ อย่างแรกก็คือ Threat Feed ใช่ไหมครับ มันจะมีลักษณะที่ว่าเป็นตัวที่ feed ข้อมูลเข้ามาหาแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ Threat Feed เนี่ยเราสามารถสร้างเองนะครับอย่างตัวอย่างเนี่ยก็อาจจะทำเป็นเหมือนกับเป็นสร้างเป็น import tools อาจจะมาจาก Text อาจจะเอามาจาก Twitter หรืออะไรของเราก็แล้วแต่นะครับนี่คือทางเข้าทางที่ 1 อันที่2เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของเป็นเหมือนเป็น module enrich module พอมี Data เข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยนะครับคำว่า enrichment คืออะไร คือบางทีลองนึกถึงภาพว่าเราได้ IP เราก็อยากจะ drill down drill down แล้ว IP เนี่ยมา add เป็น event ใหม่ขึ้นมานะฮะไอ้ตัวนี้แหละเรียกว่าเป็น enrich อย่างเช่นสมมติเรารู้โดเมนโดเมนหนึ่งนะครับเราก็น่าจะมีโมดูลที่มาวิเคราะห์โดเมนตัวนี้เพิ่มเติม แล้วข้อมูลนี้ใส่กลับเข้ามานะครับไอ้เจ้า enrichment module เนี่ยนะครับเขาก็มีมาให้หลายตัวนะครับที่มีมาอยู่แล้ว เราก็สามารถเขียนได้เองอยู่แล้ว เพราะงั้นในแพลตฟอร์ม MISP เนี่ยเราสามารถเอามาใช้งานได้หลายอย่างเลยนะครับเรารับ feed ที่เป็น default feed ก็ได้นะครับเราใช้ ตัวที่ import เองก็ได้นะครับ เขียนไอตัว import เนี่ยฝั่งที่เป็น import module เข้ามานะครับเป็นของตัวเองก็ได้นะครับenrichment ก็เหมือนกันนะครับต้นจากบริการ enrichment เนี่ยนะครับมีหลายอย่างที่เขาเขียนขึ้นมาแล้วก็มีที่เขาเขียนขึ้นมาเนี่ยก็มีหลายแบบเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู แบบที่ฟรีก็มีแบบที่จ่ายเงินก็มีนะครับอย่างเช่นเรานึกถึงภาพอย่าง Virus Total เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราจ่ายเงินเราได้ API key มา เราก็สามารถ query ได้ลึกกว่า ข้อมูลที่กลับมาแล้วก็มา add เข้าไปใน event พวกนี้พอมันย่อยไปย่อยมาเนี่ยเราก็สามารถเอาข้อมูลเนี่ยแชร์ไปนะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะนั่นคือ ในเรื่องนี้ผมว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับไอ้เจ้า MISP เนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง ค่อยๆใช้งานไปนี่ผมเริ่มดูมาสักพักแล้วนะครับผมก็เอามาทำวิดีโอให้ดูก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในวิดีโอเนี่ยเขาจะมีทั้งวิดีโอนะครับแล้วก็เขามีทั้งสไลด์นะครับเยอะไปหมดเลยนะครับในเรื่องของเจ้า MISP เนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับมีเรื่องการ install นะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับมันมีวิธีการ install ได้หลายแบบนะครับเป็นแบบ VM ก็มีนะครับเป็นแบบ VM ก็มีเป็นแบบ อะไรนะเป็น Docker ก็มีนะครับสมมุติว่าเราจะมาใช้งานเริ่มต้นเนี่ยนะครับสมมติเราจะเริ่มเรียนรู้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่อยากยุ่งยากอะไรมากเราก็เอาตัวที่เป็น VM มารันหรือว่า set up Docker ขึ้นมาให้รันใน Docker ก็ได้นะครับก็เราก็สามารถได้เห็น look and feel และได้ลองเล่นเบื้องต้น แต่ถ้าเกิดเราจะใช้งานจริงเนี่ยนะครับยังไงเขาก็แนะนำว่าให้ build platform ขึ้นมาเถอะนะครับเอาเป็นเครื่อง Linux ก็ได้ เขามี sizing guide ด้วยนะฮะว่าถ้าเกิดสมมติเราประเมินว่าข้อมูลเราจะประมาณเท่าไหร่เนี่ยเครื่องต้องประมาณไหน อย่างตอนนี้ที่ผมใช้เนี่ยผมก็ dedicate เครื่องโน้ตบุ๊กเก่าๆไว้ตัวหนึ่งนะครับแรม8 กิกนะครับฮาร์ดดิสก์เทอหนึ่งก็รันได้อยู่นะครับตอนนี้ผมเท่าที่ผมลองใช้งานมาสักพักเนี่ยมันก็ได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะงั้นผมมองว่าจริงๆเนี่ยในแง่ของ การทดลองครั้งแรกเนี่ยก็เอา VM มาก่อนนะพอเริ่มดูท่าจะเข้าท่า ก็ลองหาโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งนะครับลองลงเป็น Ubuntu 18 Ubuntu 20 ก็ได้นะครับ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับคอนเซปต์คร่าวๆเนี่ยเขาก็จะพูดถึงใช่ไหมมีเรื่องของอีเวนท์ที่เกิดขึ้นอีเวนต์เนี่ยก็มาได้หลายแบบนะครับมี attribute ต่างๆ ที่ assign เข้าไปในอีเวนต์นะครับแล้วเราก็เอาเวลาเรามีอีเวนต์มาเนี่ยเราก็มา correlate กันนะครับแล้วเราก็จะเห็นเป็น context ที่มากขึ้น ไอเดียพวกนี้ก็คล้ายๆ SIEM นะแต่ไอเดียของนี้ที่เขาพยายามทำก็คือว่า เขามีอีเวนต์เขา correlate นะเพื่อจะหาอะไรที่มันน่าสนใจ เพื่อจะเอาไปใช้หรือเอาไปแชร์ต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นโมเดลนะฮะยังไงลองไปดูได้นะครับintro ไปสักพักเดี๋ยวมาดูนี่แล้วกันนะฮะเขามีโค้ดของเขาเนี่ยอยู่บน GitHub นะครับอยู่บน GitHub นะครับอยู่บน Git เราสนใจเนี่ยเราไปเอามาได้เลยนะครับ การ install เนี่ยนะครับมันมีหลายแบบ นะครับอันนี้เป็นการ install ที่จริงๆเนี่ยมันมีวิธี install นะครับในนี้เขาก็พูดถึงนะครับเรื่องการ install เนี่ยก็อย่างที่บอกมีทั้งแบบที่เป็น Docker นะครับแบบที่เป็น Ubuntu นะครับตัวผมเองเนี่ยก็อย่างที่เรียนผมลองมาทั้งสองอย่างแล้ว ตอนนี้ก็คือสุดท้ายผมลองหลังจากลองเล่นแล้วชอบแล้วเนี่ยผมก็เอามา set up อยู่บน Ubuntu 18 นะครับจริงๆใน Ubuntu 20 เนี่ยเขาก็มีแล้วพอดีเครื่องLinux เดิมขี้เกียจอัปเกรด <laughs> ก็เลย วิ่งเป็น Ubuntu 18 ไปก่อนนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่าหน้าตามันประมาณนี้นะครับมันจะมี พวก Event นะครับพวกอะไรต่างๆใส่เข้ามานะครับมีกราฟด้วยนะครับเราสามารถทำ เวลามันทำ Event Correlation มัน list Event ขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นกราฟเห็นอะไรนะพวกนี้คือมันจบในตัวเลยนะครับนี่เขาก็พูดถึงเรื่องของฟีเจอร์นะครับตัวเนี้ยผม install เนี่ยผมก็ทำตามนี้เลยนะครับทำตามนี้เลยก็คือไปเอาโค้ดของเขามานะครับแล้วก็พูดถึงวิธีการติดตั้งนะเดี๋ยวในนี้มีลิงก์หรือเปล่า นะครับ มันจะมีวิดีโอมีอะไรเยอะไปหมดเลยนะครับใน support site เนี่ยนะครับก็จะพูดถึง วิธีการติดตั้งนะ install นะวิธีติดตั้งทำยังไง นะครับเนี่ย นะวิธีติดตั้งวิธี install นะครับในอยู่ในหน้าดาวน์โหลดมั้งเดี๋ยวนะฮะดาวน์โหลด section ใช่เนี่ยวิธีดาวน์โหลดนะเราจะเห็นว่าเขาก็พูดถึงนะครับว่าวิธีติดตั้งและดาวน์โหลดมีหลายแบบนะครับหนึ่งก็คือคุณติดตั้งบนแพลตฟอร์ม Linux ที่เรามีอยู่แล้วนะครับจริงๆ dedicate เครื่องมาเถอะนะ dedicate สักเครื่องหนึ่งลง Ubuntu ไปนะครับแล้วก็อัปเดต หรือนะครับใช้ไปที่เป็น virtual image ก็ได้นะครับใน virtual image เนี่ยนะครับก็มีหลายแบบนะลงบน VirtualBox ก็ได้นะครับบน Vagrant ก็ได้นะครับเป็น Docker นะครับเป็นแม้แต่ลักษณะที่ว่าเป็น Cloud นะครับเขาก็มีเป็นลักษณะของ Cloud Ready นะครับเป็นอยู่ใน Amazon AWS แล้วนะฮะสามารถทำอย่างนั้นก็ได้นะครับพวกนี้คือเป็นวิธีการติดตั้งนะครับที่มีหลายหลายอย่างมากนะครับ แล้วก็นี่คือเป็นเพจหลักนะครับเพจหลักของเขาที่พูดถึงเรื่องพวก document พวกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับในนี้เนี่ยนะครับในเพจเนี่ยนะครับเขาก็มี issue นะ list เรื่องการ support เรื่องการติดตั้งหลายๆอย่างเนี่ยนะครับไปดูเนี่ยมันอยู่ในนี้เลยนะครับเรียกว่าผมรับรองได้เลยถ้าเกิดติดตั้งนะถ้าเกิดทำตามนี้เนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ทีนี้เรามีอะไรบ้างนะหลังจากที่เราติดตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ นี่คือหน้าตาหลักของเขานะครับมันก็จะมีหลายอย่างนี่คือ event ที่ผม add feed เข้าไปละนะครับผมมีการ add feed เข้าไปแล้วนะครับเราก็เลยเห็นนะถามว่ามันมี feed อะไรบ้างนะครับในเมนู Sync Action ใน list feed เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัว feed นะครับที่เป็น default ที่เขามีมาให้นะฮะจะเห็นว่าถ้าเกิดเราอยาก enable ตัวไหนเนี่ยนะครับเราก็เลือกได้เลย อย่างตอนนี้ผมก็ enable feed เท่าที่มีอยู่นะก็มีหลายตัวที่อาจจะไม่เกี่ยวนะผมก็ disable ไปนะครับพวกนี้เวลาทำเนี่ยก็ถ้าเกิดไปดูในวิดีโอเนี่ยเขาก็บอกชัดเจนนะครับเราสมมุติเราอยากจะ enable ตัวนี้นะครับ block rule ตัวนี้เราก็แค่ติ๊กเข้าไป แล้วกด enable select มันก็จะ enable ขึ้นมานะครับพอมันถูก enable ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะมาโผล่ใน event ที่เราเห็น นะครับนี่คือ event ที่มันเริ่ม feed เข้ามานะครับเราจะเห็นว่าใน event ของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีอย่างอันนี้ event อันนี้ นะครับก็จะมี detail นะบอกว่าเป็น IoT model นะตัวนี้รับ feed มานะครับมันก็จะมี tag นะครับไอ้ตัวพวก tag พวกนี้แหละจะเป็นตัวที่ช่วยจัดกลุ่มต่างๆนะครับมันก็จะมี detail ให้เราหลายอย่างมากนะครับว่ามันเป็น botnet อะไร นะพวกนี้เป็น feed ฟรีๆนะครับที่เขา feed เข้ามานะมันก็จะบอกว่าอีเวนต์ต่างๆเนี่ยมันเอาข้อมูลจากอะไรนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเกิดตัวนี้นะครับอยากเห็นที่มันอยู่บน Virus Total เนี่ยเขาก็มี feed ที่ลิงก์แล้วก็สามารถลิงก์ไปที่Virus Total นะครับเราก็จะเห็นว่าไอ้ malware ตัวนั้นเนี่ยเป็นยังไง นะครับนี่คือเฉพาะ feed นะทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราบอกว่า เรา นี่เรายังไม่ทำอะไรเลยนะแบบง่ายๆเลยนะครับเรามีอีเวนต์ต่างๆนะครับแล้วเราบอกว่าเอ้ยเราลองอยากหาอะไรสักอย่างนะเราก็สามารถ search ตรงนี้ได้เหมือนกัน ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งนะครับที่มาเพิ่มเติมที่มันน่าสนใจนะอย่างอันนี้ก็คือเป็นที่ผม follow ตาม lab เขานะครับเขาก็มีการลอง add event นะ event ตัวนี้ก็จะเป็น event ของเราละนะครับอันนี้ก็เป็น event ของเราสมมติเราเกิด บอกว่าเรามานั่งดูอีเวนต์ต่างๆนะอันนี้มันน่าจะเป็น เราจะมาลองสร้าง Threat Intel ของเราเอง เราก็ลอง add event ที่มันเกี่ยวกับเรา เช่นสมมติตอนนี้เราดู เอ๊ะทำไม เซิร์ฟเวอร์เราถูกมี connection จาก IP นี้เยอะๆนะครับ เราก็มาทำการ add IP เข้าไป นะเราก็มีการมาทำการ add IP เข้าไป นะอย่างในตัวอย่างเนี้ยนะครับเขาก็มีการ add IP บางตัวเข้าไป อย่างใน lab ที่เขาโชว์ในวิดีโอนะครับเขาก็ลองให้ add IP add domain ที่เราสนใจ นะครับพอเรา add event พวกนี้เข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะทำการ correlate นะครับกับ event แล้วก็จะมาจะโชว์พวกนี้ให้เองเลยนะครับหรือบางทีนะครับเวลาเราเห็นอะไรพวกนี้เราสามารถทำสิ่งที่เรียกว่าเป็น enrichment ได้ นะครับ enrichment คืออะไรนะครับอย่างตอนเนี้ยนะครับอย่างในเคสนี้ก็คือมันมีโดเมน ใช่ไหมมันมีโดเมนที่น่าสนใจนะอย่างในเคสเนี่ยเขาเอาโดเมนเนี้ยมาให้ดูนะครับจะเห็นว่า อยู่ดีๆ พอเราคลิกปุ๊บนะโดเมนชื่อ heuristic เนี่ย .co.uk นะครับมันก็ทำการ enrich นะครับแปลงเป็น IP ให้เรานะจริงๆแล้วเนี่ยมันยังได้อีกหลายอย่างเลยนะครับอย่างเช่นว่าบางทีเนี่ยนะครับพอกดเครื่องหมายนะครับเราลองให้มันทำ URL scan ปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่มันทำ enrichment นะครับมันเหมือนเป็นการ drill down นะบางทีถ้าเกิดเราคุ้นเคยเนี่ยจะเคยได้ยินเครื่องมือพวกอะไรนะ Maltego นะครับข้อมูลพวกนั้นเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มันสามารถช่วยในการหาข้อมูลแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันทำการเอาเรา add event นั้นกลับมาแล้วไอ้แพลตฟอร์มเจ้า MISP เนี่ยมันก็ช่วยทำการทำ correlate ได้นะนี่คือเป็นส่วนหนึ่งของข้อมูลที่มัน enrich ให้เรา นะครับ ในแง่ของการทำ enrichment เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมยอมรับเลยผมก็ตอนติดตั้งครั้งแรกผมก็งงๆนะเพราะว่าวิธีการ add enrichment เนี่ยนะครับเขามีโมดูลเนี่ยมาให้เยอะไปหมดเลย นะอย่างตอนนี้นะครับพอเราเข้าไปใน server setting maintenance นะมี plugin setting นะครับในโมดูลที่เป็นฝั่ง enrichment เนี่ยตอนแรกเนี่ยมันโชว์แค่ไอ้ขาวๆข้างบนนี่เองนะครับ4 5 6 อันเองผมก็เอ๊ะทำไมมันไม่เห็นโชว์มันในวิดีโอเขาเลยนะไม่โชว์ไอ้ที่เป็นเหลืองๆพวกนี้แหละนะครับคือลักษณะของการทำ enrichment module เนี่ยนะครับมันจะเป็น โปรแกรม daemon ที่รันอยู่บน Linux ของเรา เราต้องไปสตาร์ทมันก่อนนะครับพอดีผมลืมนะครับไม่ได้ทำการ compile และติดตั้งโมดูลเข้าไป อย่างที่เรียนคือโมดูลพวกนี้มันเป็นเหมือนโค้ดที่เราเขียนขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโมดูลพวกนี้ต้องถูก add เข้าไปทีหลัง นะครับเช่นเดียวกันนะครับจริงๆเขามีมาให้แล้วไอ้เหลืองๆนี่เป็นโมดูลที่เขาให้มาทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องถูกติดตั้งแล้วก็รันนะครับหลังจากที่เราติดตั้งแล้วก็รันนะครับในคู่มือก็มีอยู่นะครับลองไป search หา MISP Module Installation เขาก็จะมีไกด์อยู่นะตอนแรกผมลืมไปผมก็งงไอ้เกิดอะไรขึ้นนะครับ พอเราติดตั้งโมดูลแล้วสั่งให้รันขึ้นมาได้เนี่ยนะครับเช่นเดียวกันเราก็สามารถเข้าไป enable มันได้นะอย่างที่ผมเคย enable อย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับถ้าเกิดสมมุติเราบอกว่าเราสนใจนะครับที่จะเอาโมดูลเกี่ยวกับ DNS นะครับเนี่ยพอเราติดตั้งปุ๊บนะฮะเราก็สามารถเลือกได้นะว่าเราจะเปิดมันหรือเราจะปิดมัน นะเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะ on โมดูลไหน หรือว่าบางโมดูลเนี่ยนะครับมันต้องมี API key นะครับ อย่างโมดูลที่ผมใช้ URL scan urlscan.io มันต้องมี API key เราก็ต้องไป register ไว้ก่อน แล้วเอา API key มาปิด แล้วพอเรา enable โมดูลนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็สามารถทำอย่างเมื่อกี้นี้ได้ นะครับก็อันนี้ก็เป็นไอเดียอย่างคร่าวๆนะครับในเรื่องของเจ้าแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ MISP นะครับก็ วันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วถือว่าเป็น แนะนำเบื้องต้นนะครับให้รู้จักตัวนี้กันถ้าสนใจเนี่ยลองไปเอามาเล่นดูลองรับ feed มาดูนะครับแล้วก็ลองไล่ดูนะฮะจะเห็นว่ามันมีข้อมูลหลายๆอย่างนะครับที่น่าสนใจ นะครับที่เราอาจจะเอามาใช้ได้แต่แน่นอนผมไม่ได้บอกว่าให้เอาตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ส่งต่อไปจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไปดูในโปรเจกต์เนี่ย นะครับเราจะเห็นว่าเขาจะมีในแง่ของการ integration กับ โปรเจกต์อื่นๆเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะครับเราก็ลองดูซิว่าถ้าเราต้องการ integrate กับ solution ที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ เราจะ integrate ได้ยังไงบ้างนะครับมันจะมีนะครับมี อย่างที่ก็บอกนะครับตอนนี้มีคนใช้เยอะไปหมดเลยนะครับเราสามารถที่จะ เอาตัวเนี้ยนะครับมาใช้เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่เราเอามาใช้งานได้นะครับก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดสมมุติใครติดตั้งนะครับแล้วมีปัญหามีคำถามอะไรเนี่ยก็ส่งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์นะครับของโปรเจกต์จริงๆลิงก์ก็มีแค่นี้แหละนะครับ MISP project.org นะครับ ถ้าเกิดสมมติใครสงสัยมีคำถามในการติดตั้งอะไรนะครับก็ลองส่งลองทิ้ง message ไปใต้วิดีโอนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลองช่วยดูให้นะครับว่าติดอะไรหรือเปล่าอนาคตนี่ผมคิดว่าจะใช้ตัวนี้แหละนะครับลองมาดูซิเราจะเห็นอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับแล้วในแง่ของ Threat Intel ที่เป็นของฟรีแล้วเนี่ยนะครับเราจะใช้ประโยชน์กับมันได้แค่ไหนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงมีเท่านี้นะครับก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ